ไปกันรอเตียนได้กวัดก่อน ลองเล่นดูสิ เวลาก็มาบนกันเราตามเขาเลย ว่าตัวเอาจำนองไหนอะโยม เอาจำนองเขาจำนองไม่อะ ถ้าจำนองเขาจำเจนจนไว้เต่าได้ยันเอาไปอะ แต่ว่าถ้าจำนอง เขาจำเจนตัวไว้เต่าได้ยันเอาไปแต่ถ้าจำนองไม่จะเอาที่พันปลาต้องเต้นตุกง เอาได้เต็งกว่าที่กูไม่ปลาไหม กูว่าร้อยกันนายจึงนะเวลาทวดปีแต่องบัมกันเรื่อง กันเลย ไอ้องเต้นเวียนลงกันน้ำกว่าปะ ลองแน่อาจารย์ไอ้กูไม่ปลาไหม ละแต่แกสีแปลกหน้า มาแต่ไหน นมัสการครับพระคุณเจ้าเจริญพรในท่านผู้มีเกียรติ ละแต่แกสีแปลกหน้ามาแต่นั้น บอกเลยว่าตามสำนวน ให้ตัว ที่ หรือเมียห้ามตามผัวลูกนะ และตัวจะปรี สิ่งลูกเรียกดมจะต้องสงสาร นมัสการของหลวงพ่อเจริญพรในท่านผู้มีเกียรติชื่อได้ไม่ทราบ ผมเองมีชื่อว่านายแสนครับเมียตายซะแล้ว นี่ลูกสาวผมมนทาอายุประมาณ6 เดือนเห็นจะได้ เมียผมใจดำมากครับ ใจดำเรือนายแสน มีลูกเพียงแค่นี้แล้วนี่พวกตามชายอื่นบันนั้นเนี่ยไม่ใช่ครับ มีลูกเพียงแค่นี้แล้วก็ลับตาตายไปสู่ปรโลก ยังไม่มีวันกลับคืนมาหาผมอีกแล้ว อย่าว่าเมียแต่ใจดำนายแสนเนอะ คนเราเกิดมาในโลกนี้จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น โลกนี้เลือกไปแต่ความไม่แน่นอน อาตมาก็ตายและคนนี้ก็ตายนายแสนก็ตายที่จะตายเมื่อไรไม่มีใครทราบได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้มีสุภาษิต เอาไว้ว่าอานิจจาวะตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนอก เพราะเราทุกคนจะรู้วันตายกันไม่ได้ว่าตายตกโลกต่อเจ้าต่อรือ อุปาทวายะธัมมิโน สิ่งอะไรเกิดเป็นธรรมดาก็ยอมดับเป็นธรรมดา เข้าใจไหมนายเส้นเข้าใจครับ แล้วก็ผมไม่มีเงินจะเลี้ยงลูก ตั้งใจว่าจะพาลูกมาขวางหลวงพ่อ เอาแล้วอาตมายินดีจะรับไหว เมื่อท่านนี่ร้อนมาเพิ่งเย็น ชื่อไงเหรอคุณเนี่ย ผมเลยครับใช่ ชื่อคุณทนครับ คุณทนเหรอครับ คุณขอฝากลูกด้วยนะ ตั้งใจท่านไอ้แสน อีกคนชื่อไงอ่ะชื่อหนูนุ้ยครับ ชื่อหนูนุ้ยเหรอครับนามสกุลอะไรอ่ะหนูนุ้ย กวนกวนแล้วสดครับ นามสกุลนี่กวนกวนแล้วสดครับ แล้วอีกคนล่ะ เทงครับ ชื่อเท่งเหรอเทงครับ นามสกุลล่ะเมงชวนครับ ขอฝากลูกไว้ด้วยนะในเท่ง อย่าตั้งใจแรง ทีนี้หลวงพ่อครับ ก่อนจะจากวัดไปผมจะขอเข็มสักกับน้ำหมึกสีแดงครับ อีทำไรอะไรเส้น ผมจะสักกลางต้นหลังเด็กคนนี้เป็นรูปตรามงกุฎ พอที่จะจำได้หมายแม่น เวลาเด็กคนนี้โตขึ้นตะวัยของอายุพ่อแม่จะต้องแก่ไปตามวัยของสังขารได้ เอาละ นั่นน่ะเมืองสีแดงเลยกันนั้นเข็มสักทำตามความประสงค์ของฐานเถิดครับ พอมึกมาสักลังวัน ลูกนาพระไม้แม่ พอมึกมาสักลังวันนี้พระไม้แม่ กว่าแว่ไปกับตา ผู้ที่น่าสงสาร แต่ก็ต้องแม่ตาว่ากัน รับรองและระไว้ได้ฉัน กุลปลสัญญาก็รอเอา กราบแม่ครูเลยล่ะ ข้าป่ายัน เหลือใจสองแสนนาทีไปจำซาลัน นำเด็กไปอุ้มชูนะคว้าดูแล ทีนี้ประมาณตีหน้าตั้มก็แล้ว ไหนเส้นนี้แก นี่รอนมาผึ่งเย็น เมียแกตายเนี่ยแกบารู้มากว่างวัด กันนี้แต่มาเห็นว่านายนุ้ยกับนายเสียงนี่เป็นคนว่างงาน ดูใหม่ไม่อ๋องรับเชียกมาวิ่งคอเขาหลัง การนี้หรือที่ลูกอ่อน ต่อไปไม่ต้องเรียกพ่อทานแล้วเรียกแม่ทาน เวลาสวดก็ต้องสวดเป็นนมจามาลีเอาเตียงหนึ่งที่มาปอง แม่ก็จะคนลองกันได้ดี ไม่ปลาแม่ กูเป็นปลาเป็นร่องกูจะรวมเป็นกับผู้หญิงไม่ได้มันต้องปาราชิก ปาชิกกันบ้านกันอยู่ตรงไหน กลัวกันดีตายเดี๋ยวกับปาชิก เขาเรียกวินัยของปลาจริงมันผิดระเบียบผิดวินัย มันก็ตั้งโลกเนี้ยก็มีกฎหมาย หลักว่ากฎหมายนั้นหลักยิ่งกฎหมายนี้ข่มขืนกระทำชำเราผู้หญิงกฎหมายนั้นมาตราเท่านั้นตับเท่านั้นต้องมีโรงมีชาติ คณิตั้งปลาก็มันก็ต้องมีวินัย เช่นปาจิตตีแกกันให้ปาติเทสนิยะแกกันให้ สังฆาทิเสสแกกันให้ปาราชิกขาดจะปรับปิดรู มันก็ตั้งโลกนี่จริง ปาราชิกกันตากับล้านชีวิตเลยโสดนัก เด็กคนนี้โตมาคงจะน่ารักนะหลวงพ่อ บุคลิกไม่เลวเลยเนี่ย ใช่ลูกคงจะน่ารักบุคลิกไม่เลว ลูกคนอย่างชวมอยู่ดีเพ่ ใช่ลูกเรา เห็นแม่บอกเกิดพลาดมาถึงปากยูมันลูกกลูดเนี่ย เจ็บพี่เจ็ดรับประทานเนาะ ปนั้นเพ่บอกเมียเราต้องได้สัก8 เดือนตรงนั้นพี่เทศมาตั้งคล้องอยู่แล้วข้างเรือน กองลุยแล้ว กันในโลกเจ้าโลกนายคนที่เขาห้ามเพราะเขาเต็มใจกันทำ นึกปนาด กันนี้เราไว้ได้ยังเมียเรา แย่ห้ามที่โลกเราไปมองตั้งแต่คนเย็นว่านู้นลบแกรุงเลย แกงบูดแล้ว เราลบหนังตึงไปยกพวกเข้าขึ้นปีนปุ่งเมียว่าล้าวไอ้แก มาห้ามที่โลก ไปกับสิ่งแวดล้อม เอาละ กันนี้ถ้าใจสู้เลี้ยงกันตามเปิดใจสู้อีกเครียดกัน คนนู้นอุ้มนิดหนึ่งคนนี้อุ้มหน่อย ไอ้ใครสมัครเป็นแม่มันสักคนดีว่าเป็นปอมันคนหนึ่งแม่มันคนหนึ่ง ผมจะเป็นปอมัน ผมจะเป็นปอมัน อย่าเป็นปอมันจ้องคนเหลี่ยมไม่กำพุ่งกันเนี่ยเด็ก มึงเป็นแม่มันจะจริงอะมึงหลังเย้ย ก็บอกเร็วถือว่าเลยฮะถือนางไอ้เลยแม่มันอยู่ช่วยกับลูกมันก็อยู่มาเร็วไม่จริงอะ อันนี้แม่มันเติบกับลูกมันเติบมึงแหล่มู่ปันจะจริง แม่มันตัวเต้าลูกมันก็เติบเดี๋ยวมันแหล่ไก่แจ้จะจริง แม่มันจะติดดิ ลูกมันก็เต่าเต็ด ล้านมันเต่าแยก มึงจึงเป็นแม่มันมึงแต่นุ่น คือมึงลักษณะผู้หญิง เอวกิ้วไถ่ยัย ลังปีนพองน้องเป็นปรี ปิ้วพม่าในตาแขก กูเป็นได้เหมือนกันนั่นแต่ว่ามึงอย่าจะทำกูจริงกันแต่ว่า ไม่แน่กันกูว่าซ้อน ตกลงอาจารย์ผมเป็นแม่มันจะเนี่ยจริงเป็นพอมัน เบี้ยไปตั้งหลกวันนี้สัก400-500พอได้ซื้อเปลซื้อโบซื้อโน่นนิดนี่หน่อยจีปาท่าหลกแต่อย่าบาเบี้ยไปเจอกินเหล้าเล่นไพ่ลูกได้มันไม่ดีแล้วนี่ก็บอกว่ากินน้อยมีประโยชน์กินมากมันจะให้โทษ การนี้การพนันก็เช่นกันเลยลูกรู้จักอีเล่นนั้นมีประโยชน์ถ้าเล่นไม่เป็นนั้น ชิบหาย เล่นมาบนเมียเราวันชิบหายเรื่องใจกัน ว่างอยู่8 เดือนหรือไม่เหลือจีน แล้วก็ถึงกันเล่นว่างก่อนแล้วแผ่ไม่รู้อะไรอย่างเล่นว่าง เดี๋ยวเมียก็เบลอกูตีแกตายวันก่อนใช่ กู ค่ายทวนยางไปเล่นปอเดี๋ยวเลย อย่างเลือดเด็กควายตัววันนั้นมันออกควายให้กินน้ำเลยเฮ้ย ก็เนี่ยกินไม่ได้เลยควายมันตกควายก็ลุดกูด่าเลยสักเบิ้ล ควายก้าวมือไปพลื้อล่าปากควายอันนั้นใช่ว่าปากว่าดิ มันว่าเราทวนยางไม่ใช่ว่าปากปอที่ก้าวโจ อ๋อ ลาว ปกติโซ่ปกติตบปลัด ปกติตบปลัดเลยก็แต่ตุ้นช่วยก่อติด ผมช่วยก่อติดตกวัก กูช่วยวักติดกูโกนคนเป็ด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  พอคนคนกูนุ้ย มาจิ้มแรกกูนี่จิ้มแรกกูอย่าจิ้มเดียวทำอะไรป้องอยู่รถตีไอ้ไรไหมเนาะ นำเคย เล่ๆกันนายคุณนะครับ เด็กคนนี้โตมาคงจะน่ารักอ่ะนุ้ย น่าสงสารน้องคนนี้สวยแน่ล่ะ อย่าร้องลูก น้องชายพายเรือย้อนเข้าพระสุเมนดังชึง ไม่ใช่น้องแกล้งว่าเรือน้องเอกปีดหนึ่ง ย้อนเข้าพระสุเมนดังชึง สาวยาในหัวกิน คราวนี้ก็ไปตั้งหม้อตั้งอะไรก็สักเดียวไอ้ขา มันนั่งคว้าวงอคว้าวฉันนี่ไปเบื่อตัวแรกอันนี้ ไอ้นี่มันหน้าที่เมียแล้วก็ไอ้พวกกินนะ กาโตแค่เผื่อแต่ว่าถ้าฉันบายบายฉันไม่เอาแรงไรจะเก็บพนัน นี่เราไม่บายอยู่นี่เพิ่งออกจากไว้ว่าซื้ออยู่ คราวนี้คนเราเพศเลือดจังหวะเลยคนยิงวันนี้จบโลกมันน่าเห็น เพศเลือดนี่ควายมุนแกลบ ไปนั่งกงกงลางซ่านไปกงกงก็ควายก็เลือดขึ้นตายโอ้งใช่หรอก คนเราต้องเห็นกันเมื่อค่ายก็ต้องให้กันเมื่อทุก ให้มึงได้ตึนึกปันนี้พวกเมียบางกูเวลาพวกเวลาเมียคืนไม่พวกอย่างกลาจากผ้าหนุ่งทางดิบผ้าหนุ่งเมียเปื้อนไปด้วยเลือด ถือว่าเลือดเมียก็เหมือนกับเลือดเพราะว่าคนเราต้องเห็นกันเมื่อค่ายต้องให้กันเมื่อทุก นี่ก็อุ้งข้าวนี่อย่างอีเจียดเมีย เราไม่ให้แม่พวกดีรักเหมือนพอ เราทำใจป่าไหนกับพวกที่กลางวันกับน้องอย่างไงแหนงด่า ไปอุ้งข้าวนี่นะพี่ นะพี่นะ ไปอุ้งข้าวนี่นะคนดีของเมียกำได้โรไปนะ <laughs> ตายตรงนั้นนะคนใจเรา มันหลวงไม่รองกูยิกก็ กูไม่กลัว อุ้งก็ได้เลยตอนนี้ไปแกงเดียวไปจ้ะแม่จะไปแกงนี่ก็ยังเตียดเมียเลยตายองมันอี กัดใจได้แล้วกู เราไปจะนั่งข้อไฟนั่งลางสั้นแล้วกัน ไปนั่งติ้มเกลือกันเหลือขึ้นไถ่องนี่เวียนหัวกันเลยพอแรงมากกันดิ เจอมาตั้งได้อยู่ที่เรื่องน้ำพึ่งร่วงจะจำยามั้งไงเผื่อนกินกับเหล้าเม็ดแล้ว แต่ตัดคางนี่ก็เอาไปแดกกับเหล้าเนี่ย อันนี้เวลาเราไม่บายลำบากให้เรา คนยิงนี่เราก้องจ้ะ กัดใจกันแล้วเราไปจะนั่งข้อไฟนั่งลางสั้นแล้วกันไปนั่งติ้มเกลือกันเหลือขึ้นไถ่องนี่เวียนหัวกันเลยพอแรงมากกันดิเจอมาตั้งได้อยู่ที่เรื่องน้ำพึ่งร่วงจะจำยามั้งไงเผื่อนกินกับเหล้าเม็ดแล้วแต่ตัดคางนี่ก็เอาไปแดกกับเหล้าเนี่ยอันนี้เวลาเราไม่บายลำบากให้เรา คนยิงนี่เราก้องจ้ะ ว่าเมากับพวกที่เรา กำลังที่เราจำเลื่อนมาพวกตุบแก่ตาย เราไม่อ่อนแรงไร อันนี้ก็แข็งเราเนี้ยแข็งเวียนหัวเขาแล้วไปแข็งแต่นะพี่นะพี่นะ นะคนดีของเมีย มันได้รู้ไป มันตายกันไปอย่างนั้นแหละ แกได้แล้วตอนนี้ก็ไปจีบปลาตั้งเดียวไป แม่ได้จีบปลาเนี่ยก็ยังเกลียดเมียเวียนหัวตายโอ้งไปนี่มือ ไปขัดใจขึ้นมั่งเลยวันก่อนนี้ เราโลกก็ไม่บายอยู่นี่ พลางกี้ก็ไม่ได้ไปซักแม่มันไม่ได้ไปอาบน้ำแม่เอ้ยแม่เราก็ ดีๆจัวๆละดวดน้ำไปตู้น้ำไปพวกอาบไกลตั้ง9 กิโลเราอย่างไป นอนกอดพวกเรากลางคืนมานอนกอดอย่างเล่าเราไม่เอาแรงไร อาจีปลานี่นะพี่ นะพี่ นะพี่นะ มึงตายกับนาพี่อะไรกูก็ดิ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัดปลาใส่จานเรียบร้อยตักแกงใส่จานอย่างดีตักข้าวเรียบร้อยแล้วยังแต่ช้อนข้าวปากนี่ท่านี้ก็ไปนั่งแค่นักเดียวจ้าเวลาพวกกินข้าว ได้ไปช่วยแบปลาให้เขาตรงลูกจากอีแบ การแบปลานี่ ก็แบพอดีกับข้าวผมแม่ นะ หันชัดตุกทิ้งแล้ว ครับอันนี้นะกันนั้นตัวเอาโลกที่นะจานกินก่อนนะพลัดกัน กินก็ไม่จะกินได้หม้อนึงพอเม็ดนี่ ว่าก็เกินไหมนี่หรอ ตอนนี้เขาเล่นกันปนี้แล้ว เอ้นุ่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนด้านก็ทำดีว่าไป กูเป็นแม่มันดีแล้วมึงเป็นพ่อมันตักล็อก กูไหนเป็นพ่อไปว่าชาวล็อกทำ ไปเมานี่กูกันดิ อย่าร้องลูกไอ้แดง พอมึงไปไหนไม่เมาไม่มาจะไม่มาแล้วพอมึงไม่ลบ ตามใจไปอ่านก็เรื่องไอ้หลักเกือกตีนึง เฮ้ยแม่จะว่าวันก่อนไปอ่านนาก็ตกใจก็รบกันในอ่านหยิบพี่หยิบโจ๊กได้เกือกมาครึ่งซอก เฮ้ยแม่ ไปวัดนี่ตกใจไอ้ตุ้มน่ะรบก็หยิบจันเบื่อน่ะแปดไส้มึงไงเลยดิลูก อย่าร้องลูกอย่าร้องบอยร้องเพลงแม่ร้องเพลงชัดทองให้กว้างโลก ตบให้ตายตบให้ตายเมียมักให้เอาไว้ทำไม มีเมียดีพอมีความสุขเมียหิลุกสนุกไม่ไหว พอมึงแย่หวานแม่จมซาดพอมึงอาดบนหัวโปกคอแม่เช่งดอจนพอพลัดได้ ก็พอมันยินพอมันลบเมาจังแต่ใจใครคว้างตีเพนไม่เกี่ยว ว่ามา ชาตินี้ใช่ ไปโดนจากเมียจะแล้ววะพี่ไม่อยากอย่างว่าเอา ตัวก็เมาแล้วด้าเมียเลือดแต่ตัวไม่แม่ชอบ อีหน้าเปรต เรามาแต่ เมานี่แต่ดีทางหน้าไปพวกหลังตีนไม้พุทธ แรงชอบพวก อีหน้าเหลือ โอ้ ที่ไม่ยากใจเลยจะ แล่เดบนยิ่งดีน่ารงนั่งทุกคนเนอะ เราผู้ยิ่งคือดอกไม้ประดับความงามของโลก กันดอกไม้เหี่ยวแห้งแล้วโลกนี้ต้องว่าเววางเว้นแล้วว่าวง ที่แต่ปีที่ไม่จะตายจะ เรารักพวกเหมือนพอพวกเมาพวกที่เราไม่ผิดกับพวกที่เราที่ไม่จะตายจะดับอยู่ ตา ใช่ไหมคุยเรื่องว่ากันมากขึ้นแล้ว อีได้ลูกก็อีได้ลูกไปแล้วแรงหรือว่ากันมากอีหน้าเปล็ด จะแม่งแทงกันได้ว่าเดี๋ยวมาบ้าปะนั้น จัดหมายมั้ง ก็บอกได้เป็นแม่ชายแต่กูแม่เอ้ยแม่ตังวาด ก็บอกเป็นพ่อแรงคำตีจ้องคำแทงกันได้ว่าบ้าบ้า <laughs> ลูกเลยกูบีมุกแต่ว่าเหมือนแล้วกับกูบ้าบ้า ละตายสองแสนนา ที่อยู่ประจำศาลาเรีย และแต่ต้องแต่มาอยู่ประจำศาลา นำดักไปโยมชู ความดูแล สร้างที่ก่อระบาแม่เนื้อเกลียงแม่กว้าเลี้ยงกันวัน แม่ ตั้งแต่ต้องของเจ้าที่เธอจะแล้วไว้แก่ศาลา เออที่ปารัง หลังจากคันธราชได้พินาศลงในน้ำมือของเมาเซไปแล้ว ก็ยังไม่มีคนดีที่มากอบกู้อิสราเอลกลับคืนมาได้ ส่วนศพของวีรชนที่เสียชีพเพื่อชาติ ก็ได้ถูกบรรดาญาตินำอัฐิไปบรรจุไว้ตามอัตภาพ ใครเล่าจะช่วยเทิดทูนให้เพราะรัฐบาลปัจจุบันเป็นคนต่างชาติ มาเถลิงอำนาจเหนือแผ่นดิน ที่นี่ เขาเรียกกันว่าตำบลไทรงามครับ เป็นสถานที่ ประดิษฐานเจดีย์ของหลวงกล้าการสงครามผู้ตายในสนามรบ ชายหนุ่มที่กำลังก้มเกล้าบูชายัญดวงวิญญาณพ่ออยู่นั้น เขาคือแก้วกล้าลูกชายคนเดียวของท่าน ตลอดด้วยยอดทองและสีแก้วซึ่งเคยเป็นข้าเก่าเต่าเลี้ยง นอกเหนือจากการบูชายัญวิญญาณพ่อแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ นี่นั่งนี่ตั้งตอนพี่น้องนะเพิ่งกอกิน มาซาติดโซสามา จากกระบอง เป็นเรื่องจริงเราอิงประวัติปฏิคมท่านผู้ชมก็คิด หน้าแม่หน้าปีนิดนาน คนดีมีดาเดินมันปืนพิภพแต่ทุกหลบลืมลง น่าสงสาร มันมีว่าอยู่ยาจะเล่าในตาหาแก้วกับทานหนักดู เกี่ยวควัง นางอนุตตะบารีวีรชนยังมีคนรู้เรื่อง แต่เบื้องหลัง คือล่วงกาการสงครามนามชื่อดัง เดี๋ยวนี้ยังแต่ตา ที่ชื่อว่าการสงคราม นี่กากาลูกใจกันตกนั้น ที่พ่อมามันไล่ลัง ลงกลางสนาม มาถึง8 คำและ15พยายาม